กัณฑ์ฉกษัตริย์ พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสว่า 2368 พระเวสสันดรได้ทรงสดับเสียงกึกก้องแห่งกองทัพเหล่านั้น ก็ตกพระทัยกลัวเสด็จขึ้นภูเขาทรงหวาดหวั่นพลั่นพรึง ทอดพระเนตรดูกองทัพตรัสว่า 2369 เชิญดูสิมัตสีเสียงกึกก้องเช่นใดในป่า ม้าอาชาในส่งเสียงแผดร้องก้องสนั่นปรากฏยอดธงไหวๆ 2370 นายพรานเหล่านั้นได้ขึงข่ายล้อมฝูงเนื้อในป่า ไล่ต้อนให้ตกลงในหลุมแล้ว ไล่ทิ่มแทงด้วยหอกอันคม คัดเลือกเอาเนื้อเหล่านั้นตัวอ้วนๆฉันใด 2371 เราทั้งสองก็ฉันนั้นเป็นผู้ไม่มีโทษถูกขับไล่จากแคว้นมาอยู่ในป่า จึงตกอยู่ในเงื้อมือของพวกศัตรูเป็นแน่ จงดูเอาเถิดคนผู้ฆ่าคนที่ไม่มีกำลัง พระนางมัตสีกราบทูลว่า 2372 พวกศัตรูย่ำยีพระองค์ไม่ได้ เปรียบเหมือนไฟย่ำยีห้วงน้ำไม่ได้ฉะนั้น ขอพระองค์ทรงระลึกถึงข้อนั้นนั่นแหละ แต่นี้ไปจะพึงมีแต่ความสวัสดี พระศาสดาเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นจึงตรัสว่า 2373 ลำดับนั้นพระเจ้าเวสสันดรได้เสด็จลงจากภูเขา ประทับนั่งในบรรณศาลา ทรงตั้งพระทัยหนักแน่น 2374 พระบิดารับสั่งให้ถอยรถกลับ ให้วางกำลังกองทัพไว้แล้ว เสด็จเข้าไปหาพระโอรสผู้ประทับอยู่ในป่าเพียงลำพัง 2375 เสด็จลงจากคอช้างพระที่นั่ง ทรงเฉวียงพระอังสะ ประนมพระหัตถ์แวดล้อมแห่แหนด้วยหมู่อำมาตย์ เสด็จไปเพื่ออภิเษกพระโอรส 2376 ณ ที่นั้นเท้าเธอได้ทอดพระเนตรเห็นพระโอรสทรงเพศเป็นบรรพชิต ประทับนั่งเข้าฌานอยู่ในบรรณศาลา เป็นสมาธิแน่วแน่ ไม่มีภัยแต่ที่ไหน 2377 พระเวสสันดรและพระนางมัตสี ทอดพระเนตรเห็นพระบิดาผู้มีความรักในบุตรกำลังเสด็จมา ได้ทรงต้อนรับถวายอภิวาท 2378 ฝ่ายพระนางมัตสีทรงซบพระเศียรถวายอภิวาท แทบพระยุคลบาทของพระสัสุระ ในวงเล็บพ่อผัว กราบทูลว่าข้าแต่สมุติเทพ หม่อมชั้นมัตสีสะใภ้ของพระองค์ขอถวายบังคมพระยุคลบาท พระเจ้ากรุงสยชัยทรงสวมกอดสองกษัตริย์ใช้ฝ่าพระหัตถ์ลูบพระปฤษฎางค์อยู่ไปมาณอาสมนั้น ตรัสว่า 2379 ลูกรักพวกเจ้าไม่มีโรคเบียดเบียนเป็นสุขสำราญดีหรือ เลี้ยงอัตภาพด้วยการแสวงหามูลพลาหารสะดวกหรือ มูลพลาหารมีมากอยู่หรือ 2380 เหลือบยุงและสัตว์เลื้อยคลานมีน้อยหรือ ในป่ามีเนื้อร้ายพลุกพล่าน ไม่มาเบียดเบียนหรือ พระเวสสันดรกราบทูลว่า 2381 ข้าแต่สมุติเทพ พวกหม่อมฉันเป็นอยู่ตามมีตามได้ หม่อมฉันทั้งหลายเป็นอยู่อย่างฝืดเคือง มีชีวิตอยู่ได้ด้วยการเที่ยวแสวงหา 2382 ข้าแต่มหาราช นายสารถีทรมานม้าให้หมดฤทธิ์ฉันใด หม่อมฉันทั้งหลายก็ถูกทรมานให้หมดฤทธิ์ฉันนั้น ความหมดฤทธิ์ย่อมทรมานหม่อมฉันทั้งหลาย 2383 ข้าแต่มหาราช เมื่อหม่อมฉันทั้งหลายถูกเนรเทศมามีชีวิตอยู่อย่างหงอยเหงาในป่า หม่อมฉันทั้งหลายมีเนื้อหนังซูบซีดผอมลง เพราะไม่ได้พบพระบิดาและพระมารดา 2384 ข้าแต่มหาราช ทายาทผู้มี มโนรสยังไม่สมบูรณ์ของหม่อมฉัน ผู้ประเสริฐแห่งชาวกรุงศรีพี คือพ่อชาลีและแม่กันหาชินาทั้งสององค์ ยังตกอยู่ในอำนาจของพราหมณ์ผู้หยาบช้า มันเคี่ยนตีพ่อชาลีและแม่กันหาชินาทั้งสองนั้นเหมือนเคี่ยนตีโค 2385 ถ้าพระองค์ทรงทราบหรือทรงได้สดับข่าวลูกทั้งสองของพระราชบุตรีนั้น ขอได้ทรงกรุณารีบตรัสบอกแก่หม่อมฉันทั้งหลายด้วยเถิด เหมือนหมอรีบพยาบาลคนผู้ถูกงูกัด พระเจ้าสยชัยตรัสว่า 2386 กุมารทั้งสองคือพ่อชาลีและแม่กันหาชินา พ่อได้ให้ทรัพย์แก่พราหมณ์ไปถ่ายถอนมา ลูกรักลูกอย่าได้กลัวเลยจงเบาใจเถิด พระเวสสันดรทูลถามว่า 2387 ข้าแต่พระบิดา พระองค์ไม่มีโรคเบียดเบียนหรือ ทรงพระสำราญดีหรือ พระจักษุของพระมารดาของข้าพระองค์ยังไม่เสื่อมหรือ พระเจ้าสยชัยตรัสว่า 2388 ลูกรักพ่อสบายดีไม่มีโรคเบียดเบียน อันหนึ่งจักษุของแม่เจ้าก็ไม่เสื่อม พระเวสสันดรทูลถามว่า 2389 ราชพาหนะของพระองค์ที่เขาเทียมแล้วยังมั่นคงหรือ ราชพาหนะนำภาระไปได้หรือ ชนบทเจริญดีอยู่หรือ ฝนไม่แห้งแล้งหรือพระเจ้าสยชัยตอบว่า 2390 ราชพาหนะของเราที่เทียมแล้วยังมั่นคง ราชพาหนะนำภาระไปได้ ชนบทก็เจริญดีและฝนก็ไม่แล้ง 2391 เมื่อกษัตริย์ทั้งสามเหล่านั้นกำลังทรงสนทนากันอย่างนี้ ด้วยประการฉนี้ พระมารดาผู้เป็นราชบุตรี ไม่ทรงฉลองพระบาทเสด็จไปปรากฏที่ช่องภูเขา 2392 พระเวสสันดรและพระนางมัทรีทอดพระเนตรเห็นพระมารดา ผู้มีความรักในพระโอรสกำลังเสด็จมา จึงทรงต้อนรับถวายอภิวาท 2393 ฝ่ายพระนางมัทรีทรงซบพระเศียรเกล้าถวายอภิวาท แทบพระยุคลบาทของพระสัตสุ ในวงเล็บแม่ผัว กราบทูลว่าข้าแต่สมเด็จพระอัยยิกา หม่อมชั้นมัทรีสะใภ้ของพระองค์ขอถวายบังคมพระยุคลบาท 2394 ส่วนบุตรน้อยทั้งหลาย เสด็จมาแต่ที่ไกลโดยสวัสดิภาพ ทอดพระเนตรเห็นพระนางมัทรีก็ส่งคร่ำครวญวิ่งเข้าไปหา อุปมาเหมือนลูกโคอ่อนคอยชะเง้อหาแม่เป็นแน่ 2395 ฝ่ายพระนางมัทรีทอดพระเนตรเห็นบุตรน้อยทั้งหลาย ผู้เสด็จมาแต่ที่ไกลโดยสวัสดิภาพ ทั้งสั่นระรัวไปทั่วพระวรกายเหมือนแม่มด น้ำนมที่หลั่งไหล 2396 เมื่อพระญาติทั้งหลายมาพร้อมกันแล้ว ขณะนั้นก็ได้เกิดเสียงดังอึกทึกกึกก้อง ภูเขาทั้งหลายก็มีเสียงดังลั่น แผ่นดินสะเทือนหวั่นไหว 2397 ฝนตกลงยังทอดทานให้หลั่งไหลไป ขณะที่พระเจ้าเวสสันดรได้สมาคมกับพระญาติทั้งหลาย 2398 ในการที่กษัตริย์ทั้งหลายคือพระราชา พระเทวีพระโอรส พระสุนิสา และพระนัดดาทั้งหลาย มาประชุมพร้อมกันแล้ว ได้เกิดอัศจรรย์หน้าขนพองสยองเกล้า 2399 ประชาราษฎร์ทั้งปวงมาพร้อมใจกัน ประนมมือถวายบังคมพระมหากษัตริย์ ร้องไห้วิงวอนพระเวสสันดรและพระนางมัตสี ในป่าอันน่าสะพรึงกลัวว่า ขอพระองค์ทรงเป็นพระราชาผู้เป็นใหญ่ แห่งข้าพระองค์ทั้งหลาย ขอพระองค์ทั้งสองทรงพระกรุณาเสวยราชสมบัติ เป็นพระราชาผู้เป็นใหญ่แห่งข้าพระองค์ทั้งหลายเถิด กัณฑ์ฉกษัตริย์ จบ